สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะครับ ไลฟ์สดแล้ว เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะลูกพี่ผมแชร์ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะลูกพี่ผมแชร์ก่อนนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย แชร์ไปกลุ่มหลักผมก่อน ก็ มา แชร์แล้วนะครับมา วันนี้เป็น EP แรกแล้วกัน นับใหม่เลย ผมนับใหม่เลยนะครับก็ เริ่มเป็น EP แรกแล้วกันนะครับ ก็เปิดหัวมาด้วยดาว ดาวแม่เนื้อหอมดาวประกบนะครับ ก็ เป็นดาวที่ หลายคนรู้จักกันดีนะครับว่า ถ้านึกถึงหลวงพ่อต้องนึกถึงดาวนะครับก็เป็นดาว พิมพ์ที่นิยมเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่นิยมเลยนะครับก็คือดาวแม่เนื้อหอมนะ แล้วก็เป็นดาวที่สวย เป็นดาวที่สวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับดาวนะครับ ดาวเนี่ยก็จะเป็น รูปทรงของ5แฉก นะ เขาจะใช้ถ้าเราห้อยนะเราต้องหันหน้าเอาทางด้าน5แฉกเนี่ย ห้อยนะครับ อย่างผมห้อยนะครับ เวลาเลี่ยมนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่ ผมก็จะหันหน้าด้าน5แฉกออกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่ว่าผมเห็นเขาทำกันผมก็เลยทำตามนะครับ <laughs> จริงๆมันเป็นเคล็ดลับอย่างนี้แหละมั้ง แป๊บหนึ่งนะผมปรับไฟก่อนนะ นี่ รูปทรงของตุ่มล่างของ5แฉกนะครับก็จะ มีรอยปั๊มเป็นกากบาทนะ เหมือนจะเป็น ตำหนิของเขานะเป็นตำหนิว่า นี่คือ ดาวประกบนะครับดาวประกบก็จะมีตุ่มสัญลักษณ์ แฉกไว้บอกนะครับ รูปทรงของแฉกดาว รูปทรงของแฉกดาวก็จะคม แฉกดาวคมนะ เห็นไหมแฉกดาวคม ตุ่มกลม ตุ่มกลมนะครับตุ่มกลม ตุ่มกลมนะครับ พิมพ์นี้เป็นประกบนะครับก็เป็นดาวประกบนะ เป็นพิมพ์ดาวประกบนะครับ เป็นรูปทรงดาวประกบ ด้านหลังนะครับเป็นดาว8แฉกนะครับ ให้ดูข้างนะสันคมนะครับสันคม ตุ่มขั้นกลางนะครับก็จะกลมนะครับ แล้วก็จะมี กากบาทอย่างเห็นได้ชัดนะคือมันแล้วแต่พิมพ์นะ บาง ถ้าเป็นเนื้อ เป็นมวลสารเพียวก็บางชิ้นก็ไม่ได้ มีแฉกให้เห็นนะก็จะเป็นตุ่มแบบตุ่มกลมเลย ไม่ได้มีกากบาทให้เห็นหรือว่า เขา นำ พลอยหรือว่า อะไรมาใส่นะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็อาจจะมองไม่เห็นนะเป็นการฝังเพชรฝังพลอยนะครับ ก็จะทำให้มองไม่เห็นตุ่มแต่ ก็จะทำให้ดู ก็จะทำให้รู้และดูออกอยู่ว่าเป็นดาวแม่เนื้อหอมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนตัวที่ผมมองนะ ก็การที่จะเล่นหาดาวแม่เนื้อหอมในราคา หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับก็ต้องดูเนื้อให้เป็น ดูพิมพ์ให้โอเคก่อนนะครับแล้วก็ มีทั้งหลายแบบมีทั้งประกบมีทั้งไม่ประกบนะครับ มีทั้งประกบและไม่ประกบอีกทั้ง ยังมีหลายพิมพ์ด้วยของแม่เนื้อหอมนะ ที่เขาพูดกันนะครับก็จะมีเป็นพิมพ์ไข่ รูปทรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ไข่นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะกลม รูปทรงกลมไข่นะครับ แล้วก็ เป็นพิมพ์ที่ ผมมองว่าเป็นพิมพ์ที่แพงนะไอพิมพ์เนี่ย เป็นพิมพ์ที่แพงนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เขาก็ว่าแพงเพราะเขาว่าแพงผมก็ว่าแพงนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากจะไปอันนั้นเขานะ ก็ แพงเพราะเรื่องของพุทธคุณมากกว่าแล้วก็แพงเพราะชื่อหลวงพ่อพีนะด้วยนะครับ อันนี้คือหลักความเป็นจริงนะ ถ้าบอกว่าของหลวงพ่อนี่แพงเลยนะครับแพงเพราะว่าหลวงพ่อท่านเก่ง หลวงพ่อท่านสำเร็จวิชานะครับสำเร็จในเรื่องของ สมาธิผู้อยู่เหนือกาลเวลานะครับท่านรู้นิมิตเห็นในเรื่องของ วันที่ท่านมรณะแล้วก็ หลายๆสิ่งในการทำเครื่องรางและท่านก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ก็ อยากให้มองในเรื่องของความเก่งของเขานะครับ อยากให้มองในเรื่องของความเก่งของเขา ของตัวท่านนะครับเป็นของเขาได้ไง <laughs> แล้วก็ในเรื่องของ ทำไมดาวพิมพ์นี้ถึงแพงนะ แพงเพราะว่าเวลา ผมใส่เนี่ยผมจะใส่ดาวแม่เนื้อหอมนะ การบนขอ การบนการเส้นหรือว่าการขออะไรก็แล้วแต่นะ มองเลยว่าเห็นผลไวมาก แต่ว่าจะไปเด่นในเรื่องของ ผู้หญิงนะครับในเรื่องของการเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ย ในเรื่องผู้หญิงในเรื่องเสน่ห์ดึงดูดเนี่ยผมมองว่าแม่เนื้อหอมเนี่ยตอบโจทย์มากแล้วก็ อีกทั้ง ถ้าจะขอในเรื่องของหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะ ดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ห้อยแล้วก็พกติดตัวไปไหนมาไหนได้ดีแล้วก็ ตอบสนองความต้องการในทางนี้ดีมาก อีกทั้งนะครับอีกทั้ง ในเรื่องของ คำบอกเล่านะครับ ว่าเฮ้ยใส่คู่กับพระได้ไหมนะ ดาวแม่เนื้อหอมใส่คล้องกับพระได้ไหมใส่คู่กับพระได้ไหมนะครับก็ เป็นความเชื่อนะผมมองว่าเป็นความเชื่อ ที่เราต้อง วิเคราะห์อ่ะผมมองว่าเราต้องวิเคราะห์นะครับ ให้ดีก่อนเราต้องมองวิเคราะห์ให้ดีก่อนเพราะมีทั้งคนบอกว่าใส่คู่กับพระไม่ได้เพราะว่าเป็นของต่ำนะครับก็ มุมมองนี้ก็สืบทอดกันมาเพราะว่าการที่ ทำ ของดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยก็มีส่วนผสมของหาง่ายแต่เอายากนะครับก็คือมีการเคี่ยวส่วนผสมเหล่านั้นลงไปด้วยนะก็เลยมองว่าเป็นของที่ต่ำนะนำมาใส่คู่พระไม่ได้ แต่ส่วนตัวที่ผมมองอีกมุมหนึ่งนะ ผมมองว่าการที่เรามองว่าของเหล่านั้นมันไม่ดีนะแต่เรายังเล่นและเรายังศรัทธากันอยู่ก็คือ มันก็ผิดวิสัยไปหน่อย มันอาจจะเป็นเพราะมุมมองผมเป็นเด็กรุ่นใหม่นะแต่ว่าก็ยังศรัทธาในเรื่องนี้อยู่ ผมมองว่าใส่คู่ได้ ใส่ไปเถอะผมมองว่าอยู่ที่เราศรัทธาเราไม่ได้ศรัทธาที่หลวงพ่อพีนะองค์เดียว เราอาจจะใส่คู่กับพระองค์อื่นหรือเครื่องรางชิ้นอื่นใส่ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะ สิ่งที่มันบอกว่าต่ำเนี่ยผมมองว่าไม่มีอะไรต่ำหรอกจิตใจเราต่ำมากกว่านะในเรื่องความคิดเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา ก็คลอดมาจากจุดนั้นนะพี่ไม่มีอะไรต่ำหรอกไอ้นั่นนะประเสริฐแล้วนะครับ ก็คือผู้ให้กำเนิดนะครับสิ่งนั้นคือผู้ให้กำเนิด ก็ แล้วแต่ดุลพินิจจะคิดกันนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงหรือมันไม่จริงนะแต่ว่าการที่เราจะห้อยอะไรก็มันอยู่ที่ดุลพินิจเรา ไม่มีใครบังคับเราหรอกครับก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ใช้อย่างสมเหตุสมผลนะ ไม่ได้ไปบิดเบียนใครไม่ได้ขอแบบไปเพียบภาคลูกภาคเมียเขา หรือว่าทำผิดวิสัยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับใช้อยู่ในขอบในเขตของเรานะครับ แล้วก็ อย่างใช้ของหลวงพ่อพีนะเนี่ยดาวเนี่ยใส่ติดตัวไว้เนี่ยดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยขอเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรได้ แต่ว่าในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยก็ยังไม่ได้ ไปประสบพบเจอกับทางนั้นนะครับก็เราก็ใช้พระองค์อื่นไปด้วยในทางกลับกันก็จะได้ช่วยกันคนละทางนะครับกันไว้ดีกว่าแก้แล้วกัน เพราะหลวงพ่อจะทำแนวทางเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ก็จะมีพระพิมพ์อื่นๆด้วยก็เดี๋ยวเอาไว้คุยกันใน EP หน้าแต่วันนี้ก็เป็น EP ของดาวแม่เนื้อหอมนะครับก็ถือว่า เรารู้แล้วว่า ทำไมเขาถึงแพงนะครับแล้วก็ทำไมถึงนิยมนะครับ ดาวพิมพ์นี้ผมมองว่าจัดสร้างเยอะเยอะนะครับแต่ว่า อยู่กับใครบ้างนะครับแล้วก็สูญหายไปบ้างนะครับ ที่ทำเยอะ กับ แยกให้ออกนะครับ ทำเยอะ กับทำปลอม มันห่างกันนะพี่นะ <laughs> ทำเยอะกับทำปลอมมันห่างกันนะผมพูดไม่เฟกอยู่แล้วละ ทำเยอะกับทำปลอมนะครับแล้วก็ทำเยอะ แล้วก็ อยู่กับใครบ้างอยู่กับชั้นผู้ใหญ่อยู่กับข้าราชการอยู่กับ อาจจะมีคนที่ เขาเรียกใกล้ชิดหลวงพ่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมก็ อาจจะคาดเดาไป ก็อาจจะมี เพราะช่วงนั้น หลวงพ่อก็ ทำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ หลายๆคนก็มองว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็หากันตาเหลือกแล้วก็ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้ามีเก็บป่านนี้ก็รวยไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่เก็บนะเพราะมองว่าหลวงพ่อเนี่ยทำแนวนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่าเฮ้ยของที่หลวงพ่อทำ ในวันนั้นที่เรามองว่าแปลกกลับกลายว่าวันนี้มันแพงขึ้นมาจนเขาพูดกันว่าเอ้ยถ้าเขามีเก็บเขารวยไปแล้วแสดงว่าเมื่อก่อนหลวงพ่อต้องทำเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีคนเอาไม่มีคนศรัทธาหรือว่าไม่มีคนที่จะเลือกเก็บเพราะมันไม่ได้เป็นกระแสหรือว่าเป็น คำพูดปากต่อปากว่าของหลวงพ่อใช้ดีนะครับแต่ว่าทุกวันนี้นะครับผมมองว่า โลกมันก็แคบลงในเรื่องของการที่เราจะส่งไปต่างประเทศหรือว่าการที่จะได้พูดคุยกับชาวต่างชาติว่าของที่เรา ให้เขาไปเนี่ยดาวเนี่ยมันดียังไงนะครับแล้วก็เขาก็ตอบหรือว่าเขาได้คอนแทคกลับมาว่า มันดีมากมันขอได้ คือเขาจะไปใช้ในเรื่องของงานเขาในเรื่องของธุรกิจเขาหรือจะเป็นบลาบลาบลาในเรื่องของ อะไรความรักอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ พอมันตอบสนองเขาก็คือทำให้หลวงพ่อเนี่ย เด่นขึ้นมาอยู่แล้วแต่ผมมองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คือ เราใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของเราเองนะครับเราไม่ได้ ใช้เพื่อ ให้คนอื่นรวยอ่ะถูกไหมที่เราซื้อเนี่ยเราก็หวังที่จะขอพรในเรื่องความประสบความสำเร็จ สักใด สักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง <laughs> ครับก็ นั่นแหละ วันนี้ก็เป็น EP ของดาวแม่เนื้อหอมประกบดาวแม่เนื้อหอมพิมพ์ประกบ เราต้องแยกก่อน เพราะมันมีหลายพิมพ์นะ <laughs> ก็ ผิดถูกอะไรนะครับก็ติชมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับตัวแก้ไขให้นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับก็จะเป็น บางชิ้นก็เป็นดินว่านนะครับเป็นดินว่านเป็นเนื้อผงเถ้านะครับ หรือไม่ก็เป็นเนื้ออาถรรพ์เพียว หรือเป็นเนื้ออาถรรพ์ผสม ถ้าเป็นดาวพิมพ์อย่างนี้นะครับเป็นดาวกดบล็อกนะครับ เพราะว่ามันมีความหนาแน่นของเนื้อนะเนื้อเขาจะตึง แล้วก็พิมพ์เขาจะคมชัดนะครับเราก็จะดูง่ายอยู่แล้วแต่ถ้าในบางชิ้นเป็นดาวที่ทำมาก่อนหรือว่า ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่เกื้อหนุนหรือว่าหลวงพ่อก็ยังไม่ได้ ทำเกี่ยวกับแนวนั้นก็ทำ โจ่งแจ้งไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องเป็นการกดมือ การกดไม้อะไรอย่างเงี้ยบล็อกไม้อะ ผมเคยไปฟังเขานะอันนี้คือขออนุญาตนะครับผมก็ไปฟังจากชาวบ้านมาเขาบอกอาจจะ แกะสลักบล็อกไม้ก็กดเอาเนื้อมวลสารมาแล้วกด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 แล้วก็เอาออกมาไปเอาไปตาก เอาไปตาก เพราะว่า กลิ่นมันแรงนะเขาก็ต้องไปตากก่อนให้มันแห้งนะครับแล้วค่อยเอามาทำให้มันแบบมาเป็นพิมพ์ แต่ว่าบางอันก็เอาไปทาสีเพื่อถนอมเนื้อพระอะไรประมาณนี้นะ ก็กรรมวิธีในการถนอม ของ สมัยก่อนก็ไม่ได้มีมากแล้วก็ไม่ได้ มีทุนทรัพย์อ่ะผมมองงี้ว่ามันก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์มากมายแต่หลวงพ่อเป็นคนที่ เมตตาชอบ เขาเรียกว่าอะไรหาเงินมาบำรุงวัดหรือว่า หลวงพ่อเนี่ยอยู่หลายที่นะครับอยู่30 วัดได้อะ ผมมองนะว่าหลวงพ่ออยู่ประมาณ30 วัดได้นะครับที่ผมเคยไล่ๆมา ใช้ยาทาเล็บทา อันนี้คือความรู้ใหม่ของผมนะ จริงเหรอพี่ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ แต่ว่ามันน่าจะถนอมได้นะ ยาทาเล็บเนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ไหม น่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะผมมองนะ น่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆครับพี่ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถือว่า ดาวเนี่ย มันจะเป็นความต้องการในวันข้างหน้าอย่างมากนะครับไม่ว่าจะพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะขอให้เป็นดาวเถอะ ก็ ทุกคนให้ความสนใจเพราะว่าทุกคน นึกถึงหลวงพ่อพีนะ ก็ต้องนึกถึงดาวก่อน ถูกไหม ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าจะทำให้มันแบบมันโอเวอร์อะไรนะเพราะว่าผมเนี่ยนึกถึงหลวงพ่อพีนะผมก็ต้องนึกถึงดาว และถ้านึกถึงดาวก็ต้องนึกถึงดาวแม่เนื้อหอมก่อนนะครับ เพราะว่า มันเป็นดาวที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นดาวที่ขอได้ เราก็เลยต้องยกชู EP นี้คือดาวแม่เนื้อหอมมานะครับ อาจจะไม่ถูกใจใคร ก็ขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่า ถ้าผมเล่นเนี่ยผมเล่นไม่เหมือนคนอื่นไงคนอื่นเขาจะเล่น เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์นั้นพิมพ์นี้พิมพ์นู้นนะผมจะเลือกสิ่งที่ ผมใช้แล้วมันตอบสนองผมดีที่สุดทำให้ผมเชื่อทำให้ผมศรัทธาได้เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะผมไม่ค่อยเชื่ออะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าพอมาเจอดาวหลวงพ่อเนี่ยก็ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นแล้วกันถ้าคุยแบบไม่เวอร์มากนะไม่อวยมากนะทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแล้วก็ทำให้แบบ เรื่องร้ายๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้ายที่สุดอ่ะมันก็กลับมาดีบ้างไม่ได้แย่นะครับ เนื้อจะได้ไม่ยุ่ย โอเคลูกพี่ อันนี้คือความรู้ใหม่จริงๆนะ เกินน้ำยาทาเล็บ การถนอมแต่ส่วนมากถ้าเป็นดาวของหลวงพ่อการถนอมเนี่ย ก็จะเป็นการ ทาสีก็จะมีหลายสีอ่ะมีทั้งสีแดง สีทอง สีเงิน แล้วก็ สีดำก็มีนะ ผมมองว่าต้องมองดีๆไอ้สีที่ทาเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะถ้าใครเล่นของหลวงพ่อเนี่ย ถ้าสีของดาวเนี่ยในการทาเนี่ยมันก็บอกได้เลยนะว่าไอ้ชิ้นนั้นแท้หรือไม่แท้นะพี่ <laughs> นี่จริงนะ การทาสีของยุคนั้นก็บ่งบอกได้เลยว่าชิ้นนี้แท้ไหมชิ้นนั้นเก๋ไหมได้เลยนะครับแค่สีที่ทานะ ยังไม่รวมของพิมพ์นะถ้าเราแบบพอดูเป็นแล้วเราจะบอกได้เลยว่า เราจะแยกออกเลยว่าเอ้ยดาวดวงเนี้ย พิมพ์เดียวกันแต่ว่าถ้าสีที่ทามันใหม่กับมันเก่าต่างกันเนี่ยเราจะแยกออกทันทีเราจะจับออกได้เลยโอ้ เราก็ต้องเลือกอันที่เก่ากว่าเนาะพี่อย่าไปเลือกอันที่ใหม่นะ <laughs> แต่ว่า ใหม่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะปลอม แต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะใหม่ ถูกไหม ถ้ามองในยุคเอา30 40มันก็ต้องมีการแห้งมั่งแหละ มันต้องมีการซีดมั่งแหละ ถูกไหมพี่อันนี้คือเอาหลักความเป็นจริงมาพูดนะ ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าทาใหม่ และทาเพื่อ <laughs> ทาเพื่ออะไรใช่ไหมมันก็หลายมุมมอง ส่วนตัวที่ผมมองนะ ทาให้มันใหม่เพื่อให้มันสวยโอเค มันก็คือมุมมองของเขานะครับ แต่ว่า เราจะต้องมองให้ง่ายในการซื้อในการเช่าหานะครับ ก็คือ เอามาเทียบเอามานั่งดูกันเลยว่าเฮ้ยมันแท้ไงมันพิมพ์มันต้องใช่ยังไง ตำหนิมันอยู่ตรงไหน แล้วทำไม มันถึงเป็นดาวแม่เนื้อหอมนะครับ เราก็ต้อง เอาความคิดเอาความสามารถ มาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยถ้ารู้อะไรผมก็ไม่กักอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ดูเป็นแล้วก็ ศรัทธาตัวหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ ช่วยกัน เล่นช่วยกันเช่าหาดีอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันจะได้คึกคืนนะครับ ดีเสียอีกนะ ผมมองว่าดีเสียอีกนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ถือว่าผมเนี่ย มาคุยของ EP ดาวแม่เนื้อหอมพิมพ์ประกบนะครับ ก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะ อาจจะคุยไม่ได้ลงลึกมากมากเท่าไหร่นะครับ แต่พอให้ดูพิมพ์เป็น แล้วก็เอาเนื้อหามาให้ชมนะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมี EP ที่2 EP อะไรนะครับ ก็มาติดตามเดี๋ยวจะให้ความรู้แล้วก็บอก ชี้ตำหนิเนื้อหาอะไรหลากหลายอย่างนะครับ ก็ลองฝากติดตามไปด้วยทุกๆช่องทางเลยนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok หรือช่องทางแฟนเพจหรือกลุ่มนะครับ ก็ เป็นกำลังใจไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูเลยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย วันข้างหน้าเนี่ย ที่พี่เช่าไปมันจะมีราคาขนาดไหนนะครับ ผมไม่มีเมคอยู่แล้วนะครับ ผมรู้นะครับว่าสิ่งไหน มันจะดีและสิ่งไหนมันจะไม่ดีนะครับ ก็ขอให้เป็นประโยชน์แต่พวกพี่ทุกคนนะครับ เพราะวันใดวันหนึ่งนะครับ เมื่อของมันไม่มีแล้วนะครับ ของที่อยู่ของพวกพี่นะครับ ราคามันขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าของมันมีความต้องการนะครับ ความต้องการของตลาดมันมากขึ้นนะครับ ของมันหายากขึ้น ราคาก็สูงขึ้นนะครับนี่คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือผมจะนั่งคุยคนเดียวก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณวินัยของตัวเองนะครับ ที่ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับพรุ่งนี้มี EP อะไรก็อย่ามาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ